สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า วันนี้นิรมนกับมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองจ้ากำลังต่อคิวค่ะพี่น้องจ้าคนหลายหลายที่จริงนิรมนมีนัดบ่ายสามโมงครึ่งแต่ว่านิรมนมาก่อนเวลาจะลองถามหมอว่า ฉีดก่อนได้บ่นะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่านิรมนจะฉีดได้บ่จ้าพี่น้องจ้า มาก่อนเวลานะ โอเคจ้าตอนนี้ก็ยังนั่งรอ ยังนั่งรออยู่จ้ะพี่น้องจ้า ฉีดเสร็จแล้ว นั่งรออีกยี่สิบหรือสามสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ้า หมู่ก็กลับหมดแล้ว <laughs> วันนี้มาคนเดียวจ้ะเพื่อนเขากลับหมดแล้ว มีบรรยากาศรอบๆจ้ะพี่น้องจ้ะคนหลายจ้ะถ่ายให้เบิ่งบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เข็มที่สอง Pfizer เข็มที่สองรอดูอาการเย็นนี้เนาะจ้ะว่านิรมนจะเป็นอาการอย่างไรเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนิรมนจะอัปเดตเป็นช่วงๆให้เบิ่งนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าพี่น้อง มามาเบิ่งกันเนาะว่าตอนแรกแล้วก็มื้ออื่นมื้อนิรมนสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เข็มที่สอง Pfizer จ้ะโดสสองของวันที่สองเดือนเก้า เนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ข้างหลังนิรมนข้างหน้านิรมนกับคนเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่แนนเจอพี่แนนเจอพี่น้องจ้าเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อืมเข็ม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกเข็มใหญ่กว่านี้ก็ยังไม่มีความรู้สึก <laughs> อันนี้เข็มที่สองอันนี้เลยนะคะ
เข็มสองใช่ไหมพี่ อ๋อดีเนาะเดี๋ยวเราก็ได้กลับไทยกันแล้วเนาะ
อันนี้หยอกหยอก อะไรเดี๋ยวเราได้กลับไทยแล้ว
อ่าโอเคสู้ๆนะพี่เนาะ
อืมได้วัคซีนแล้วสู้
รอดูคืนนี้ว่าเราจะมีอาการยังไงเนาะ
ๆอ่าเดี๋ยวเป็นไข้จับไข่
<laughs> เป็นไข้จับไข้โอ้ยพี่ฉัน
<laughs> โอเค
จ้าจ้า
รู้เรื่องจ้ะบาย
เดี๋ยวให้มันได้สามสิบนาที
จ้า
สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่ <coughs> นิรมนไปฉีดวัคซีน Pfizer เข็มที่สองแล้วจ้ะพี่น้องจ้า วันที่สองก็บ่มีอาการหยังจ้ะพี่น้องจ้าแค่ปวดตรงนี้นิดหน่อยจ้ะ <laughs> พอดีหมอเพิ่นลงเข็มหนักเกินไป ออกม่วงๆซ้ำๆจ้ะพี่น้องจ้าแต่อาการอย่างอื่นนิรมนไม่มีเลยจ้ะ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงานได้ตามปกติจ้ะพี่น้องแต่เข็มแรกเนี่ยโอ้โหหนูสุดยอด หนูลอยไปเบิดเลยเข็มแรกแต่เข็มสองนี่หนูบ่มีบ่มีปัญหาอย่างบ่ไข้ บ่ปวดบ่ลอยแต่พี่น้องจ้ะบ่มีอาการวิงเวียนแต่พี่น้อง นิรมนกับบ่มีหยังจ้ะนิรมนก็แค่เข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆนะจ้าที่เข้ามารับชมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิรมนโบสลู Channel จ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่จ้ะพี่น้องเขียนเอาไว้เลยนะจ้าเดี๋ยวนิรมนจะทยอยไปหาด้วยจ้าขอขอบพระคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าตอนนี้รอรอเข้าเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> รอเข้าเฮ็ดงานโอเคจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้นี่ละมุนก็มาเฮ็ดงานแต่วันเสาร์มาเฮ็ดโอจ้ะ สิพาพี่น้องชมไอ้ ที่ทำงานของนิรมนนะจ๊ะตรงนี้กับนิรมนเคยพามาเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเคยพาพี่น้องมาดูมาชมแล้ววิวทิวทัศน์ <laughs> นี่เลยจ้ะห้องน้ำข้างหลังนิรมนนะจ๊ะพี่น้อง ห้องน้ำข้างหลังนี่จ้ะ เป็นห้องน้ำไหลทางจ้ะพี่น้องตามไหลทางไหลถนนนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆวันนี้สามที่จ้ะพี่น้อง ที่นึงเป็นโรงงานใหญ่ๆโรงงานกับเจ้าระเบิดหินระเบิดถ้ำนะพี่น้องเป็นคล้ายๆกับอ่าบ่อทองบ่อขุดทองบ่ออย่างไรพี่น้องจ้าแต่นี้ละมนถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ตรงนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ละมนสิพาไปเบิ่งอีกเทื่ออีกที่นึงเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็นี่แหละจ้ะ วิวทิวทัศน์ <laughs> เดี๋ยวนี้ละมนสิอัปเดตเกี่ยวกับอ่าฉีดวัคซีนให้พี่น้องฟังนำเดี๋ยวนี้ละมนขอโตไปเก็บงานตรงนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งตรงนั้นนำแป๊บนึงแป๊บนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าโอเคไปเบิ่งกันจ้า จ้าตามไรถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำก็สิมีสองห้องจ้ะพี่น้องจ้าไผ่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาแถวเส้นนี้นะจ้ะ ก็พากันมาแวะมาพักแถวนี้ได้ด้วยจ้ะ summer มันจะงาม นะจ้ะเขาหนูก็ขับรถมาจากตรงสะพานตรงพุ้นแหละพี่น้อง ตรงสะพานตรงพุ้นแหละจ้ะข้ามมาจ้ะมาออกทะลุตรงนี้แหละจ้ะมาทะลุตรงนี้สะพานนี่ก็ได้จ้ะ ก็เป็นไส้งานไส้อย่างแต่ก่อนเนาะพระเจ้ามาเฮ็ดถนนหนทางนะมันนี่ นี่ละมุนก็มาทุกที่ทุกแดนเลยแต่พี่น้องจ้าเนี่ยจ้ะสะพาน ทะลุตรงหูถ้ำตรงพุ่นเลยจ้ะ ไปทุกที่ทุกแดนงานหนูพี่น้องเอ้ยไม่ได้อยู่กับที่ ได้เก็บแต่วิวทิวทัศน์แหละให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตามทางตามถนนนี่แหละจ้ะ สวยงามหมดพี่น้องเนี่ยเป็นแม่น้ำ น้ำทะเล เฮ็ดกับพี่ให้เก็บดอกพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดบกก้อนหินอย่างสิ แนวเนี่ย <laughs> เฮ้ยเนาะ แล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ละมุนไปเฮ็ดงานก็จ้ะ นะจ้ะเก็บบรรยากาศแถวที่ทำงานให้พี่น้องเบิ่งวันนี้ละมุนเฮ็ดงานอยู่ใส่กันล้างส้วมเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ล้างส้วมดีๆนี่แหละค่ะ จ้ะวิวทิวทัศน์เนาะ ผ่านผ่านไปผ่านมาก็มานั่งปิกนิกมานั่งผักนั่งเศร้าได้จ้ะพี่น้องจ้ะตรงนี้จ้ะ เบิ่งขึ้นไปเทิงก้อนหินเทิงๆตรงนั้นก็ได้จ้ะ ตรงเทิงๆนั่นก็ได้ค่ะเนี่ยโต๊ะนั่งกินกาแฟกาแฟจ้ะ มาปิกนงปิกนิกจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ทะเลตรงนั้นกับข้างหน้านี่ตรงข้างหน้านะก็ไปฮอตเส้นบ้านนี้ละมนเลยได้จ้ะสุดสายจ้ะพี่น้องจ้ะ สุดสายตรงนู้นเลยล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละมนก็สิไปเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวนี่ละมนสิพาไปชมอีกที่นึงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี่ละมนขอตัว รุยเข้าไปล้างส้วมตรงนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะส้วมเงินล้านเนาะบ่อายดอกเนาะ เฮ็ดแล้วเงินเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองนอกมันเลือกงานบ่ได้เนาะ โอเคพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องถึงแล้วจ้ะก็เป็นบรรยากาศรอบๆตรงนั้นจะเป็นเอ่อเป็นเก้าอี้ให้นั่งนะจ๊ะ นี่ก็มานั่งตกปลาตกอย่างได้จ้ะพี่น้องจ้าตรงนี้ละห้องน้ำที่นี่ละมุนจะต้องเข้าไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มีคนมาทุบกระจกอีกแล้วบอกหรือก้อนหินตก เอ้ย เจ้ากับรถนอนเจ้าก็มานอน เวลาเรือมาก็สิมาถ่าเรืออยู่ข้างในนะจ้ะพี่น้องทุกคนจะมานั่งถ่าเรือ มีเศษแก้วแต่อีกแล้วบอกกระจกเนี่ย จ้ะเขาเจ้าก็ตกปลานี่ละมุนก็มาตกปลานี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บางที่ก็ได้ นี่คือห้องน้ำข้างในจ้ะที่นี่ละมุนจะต้องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆของที่ทำงานฝั่งนู้นที่เป็นหมู่บ้านก็จะเป็นสันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เป็นสันจ้ะ ก็จะตกปลากัน นี่ก็จะเป็นพวกท่าเรือแต่ก่อนจะเป็นเรือข้ามฟากไปตรงนู้นจ้ะแต่ตอนนี้เขาเห็นสะพานตรงที่นี่ละมุนถ่ายให้เบิ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยเขาก็เลยยุดไส้จ้ะจะมีแค่แค่เรือที่ไปสตาวังงานนะจ๊ะพี่น้อง จะมาจอดรับผู้โดยสารตรงนี้แล้วจ้ะ พวกที่มากับรถนุ่งรถนอนก็มาจอดนอนตรงนี้ได้จ้ะพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็น ที่นั่งดื่มกาแฟกาแฟ ชมบอกชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ มันจะพาไปเบิ่งไปชมจ้ะ บรรยากาศสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหมคะ จ้ะรอบๆป่าบอนพี่น้อง ปลาบอนปลาใหญ่ได้อยู่เนี่ยได้ปลาใหญ่ งาม ท้องฟ้าขี้เมฆ แสงอาทิตย์รำไรพี่น้อง อากาศจะเย็นนิดๆจ้ะเช้าวัน เสาร์จ้ะพี่น้องนี้ละมุนมาเฮ็ดโอเฮ็ดงานโอจ้ะ ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ แต่ก่อนเดี๋ยวเรือโปเอเฟอร์รี่มันจะเข้ามาหลับ รถตรงนี้จ้ะ ข้ามฟากไปข้ามฟากมาจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องอย่างนี้น้ำมันจะพาไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ตรงนี้เนาะ ใครแวะมาลู่ไปเนาะเส้นลู่ไปก็จะมีห้องน้ำตรงนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะห้องน้ำแล้วก็มีเรือนั่งไปสตาวังงาด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเขาเต้าเฮ็ดใหม่จ้ะ ให้นั่งเล่นของเด็กน้อย นั่งกินลมชมวิว ดื่มกาแฟกาแฟกันตรงนี้จ้ะตกปงตกปลาพี่น้องรถนอนก็มาแวะพักมาแวะนอนได้จ้ะตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะเขาเจ้าก็มาจอดนอนกันนะจ้ะ จ้ะตกปงตกปลาได้จ้ะพี่น้อง นั่งกินลมชมวิวกันจ้า วิวบรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้อง วิวบรรยากาศสวยๆงามๆเขาเจ้าเพิ่งเห็ดใหม่เลยเนี่ยพี่น้องจ้าเพิ่งเห็ดบางอันซัมเมอร์ไปกินเนี่ย เห็ดแล้ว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  เนี่ยนั่งมันเปียก นี่ละมันบดาผ่ามาเสร็จ สวยว่าจ้ะพี่น้องจ้า มาตกปลาได้จ้ะนี่ละมนก็ส่วนมากนี่ละมนจะปีนขึ้นไปถึงโขดหินนะจ๊ะพี่น้องบนโขดหินนั่นจ้ะ แล้วนี่ละมนก็จะไปตกปลาตรงนั้นนะจ๊ะมีคนตกอยู่จ้ะ ได้ปลาใหญ่พี่น้องเลยมาเคลนน่ะบ่ค่อยมีดอกปลาซาบะตรงนี้ ถ้าได้ก็สิได้แต่ปลาใหญ่ละจ้า บรรยากาศวิวทิวทัศน์ ของวันเสาร์นะจ๊ะนี่ละมนก็มาเก็บเก็บงานเฮ็ดงานอยู่จ้ะพี่น้องจ้า สวยๆงามๆจ้ะ เดี๋ยวมานอนพัก เพราะมีห้องน้ำมันสะดวกสบายนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็แวะนอนกันตรงนี้แหละจ้ะ ตรงรูไปจ้ะ เสร็จงานแล้วเนาะจ้ะจุดจุดที่สองจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่นจุดที่สามแม่ว่าผิด <laughs> ก็สิอัปเดตเกี่ยวกับที่ฉีดวัคซีนเนาะจ้ะอันนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามที่นี่ละมนไปฉีดมาจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ละมนไปฉีดมาเมื่อวันที่สองเนาะเดือนนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเดือน เอก สิงหากันยาเนาะเดือนนี้เดือนเก้าเนาะนะจ้ะนี่ละมนไปฉีดมาจ้ะ กะบ่มีหยังบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องจ้ะแค่ช้ำเขียวตรงนี้นิดหน่อยจ้ะตรงรอยเข็มยายเขาปักเข็มแรงจ้ะละ ก็มีแค่นี้แหละค่ะเจ็บไหมก็คือตอนยกขึ้นอย่างเงี้ยคือเจ็บนิดหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ มีไข้มีอาการวิงเวียนอาเจียนอยู่บ่แขนขาลอยบ่คือบ่มีจ้ะเข็มสองหนูจะไม่มี Pfizer เข็มสองจ้ะพี่น้องนี่ละมุนจะไม่มีเลยจ้ะ นี่ละมุนจะมีแค่เข็มแรกโอ้เข็มแรกนี่ละมุนแบบลอยไปเบิดเลยจ้ะ ปวด แขนปวดไข้แตกนิดๆไข้อ่อนๆนะเข็มแรกพี่น้องแต่เข็มสองนี่นี่ละมุนบ่มีอย่างบ่มีอาการ แต่ว่าอ่าหมู่เด้อหมู่เป็นเข็มสอง เข็มแรกหมู่สามสี่คนเว้าคือกันเบิดเลยเข้าเจ้าบ่เป็นเข็มแรกฮะ พวกเพิ่งพวกพวกหมู่หนูนะพวกเพิ่นมาเป็นเข็มสองพี่น้อง <laughs> เข็มสองพวกเพิ่นพากันลอยวินเวียนหนูบอกให้กินน้ำหลายๆแล้วก็ออกกำลังกายนำให้ย่างให้หยังอย่าจมพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาเป็นแบบนั้นน่ะ หนูก็ฝืนเจ้าของเด้ฝืนต้องฝืนลุกขึ้นมาหากินข้าวกินน้ำมันสิบ่อยากกินข้าวบ่อยากกินน้ำมันสิลอยมันสิเพลียไปเบิดพี่น้อง บางคนก็สิเจอเข็มที่หนึ่งคือนิรมนอ่ะเข็มที่หนึ่งนิรมนเป็นอาการแบบนั้นแหละจ้ะ บางคนจะเจอเข็มที่สองจ้ะ Pfizer จ้ะพี่น้องจ้ะ Pfizer เนาะฉีดวัคซีน Pfizer อยู่ที่นอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี่ก็นี่ละมุนก็เฮ็ดงานปอเข้ามื้อที่สามมื้อที่สองมื้อที่สามมาวันวันฉีดวันพฤหัสเนาะวันศุกร์ก็เฮ็ดงานวันเสาร์ก็เฮ็ดงานปกติจ้ะพี่น้องบ่บ่มีอาการหยังจ้ะแค่เจ็บตรงเนี้ยเพราะยายเราปักเข็มแห้งแต่เข็มแรกที่นิรมนเจอนะ แขนนี่จะแดงหุ่นๆบวมเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยแดดฮ้อน เออมันจะแดงหุ่นๆเลยจ้ะ หมู่หมู่เป็นมื้อเนี่ยกับเมื่อวานเนี่ยหมู่หมู่หลายคนอยู่จ้ะเป็นที่ไปฉีดนำกันคนไทยหลายจ้ะ คนไทยจะไปเยอะ คนเอเชียก็จะไปเยอะไปไปหลายเลยแหละจ้ะพี่น้องจ้ะฉีดเมื่อมวนที่สองจ้ะ เอเชียจะเยอะมาก แล้วจะเป็นอาการเดียวกันกับของนิรมนแต่พวกเขาจะเป็นเข็มที่สองกัน แต่นิรมนเป็นเข็มที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย จะเปลี่ยนสลับกันอย่างที่ละจ้ะแล้วจะไปก็สังเกตเบิ่งกันเนาะว่าเป็นจังไดจ้ะนิรมนก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องให้ฟังนะจ้ะ ให้เบิ่งให้ฟังว่ามันเป็นจังไดอาการจ้ะโอ้ยร้อยเด้อเข็มหนึ่งนิรมนร้อยแหงบ่มีบ่มีแหงเลยร้อยแขนร้อยขา ง่วงนอนคนบ่เคยอ่ะนอนตื่นเที่ยงตื่นบ่ายก็ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สิบอกให้ แต่ว่าเข็มสองนี้ไม่มีปัญหาจ้ะก็คือผลของ ฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะจ๊ะพี่น้อง โอเคจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม เข้ามากด กระดิ่งกด subscribe ให้นิรมนบูสลู Channel จ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่ด้วยจ้าเขียนคอมเมนต์ไว้เลยจ้าเดี๋ยวนิรมนเข้าไปหานะจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้นิรมนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ